สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์นะคะเซลเอ็มมาอัปเดตรถที่สาขาบางนาติดไบเทคบางนานะคะ พาชมรถตู้นะคะ ตอนนี้รถตู้เข้ามาใหม่ เป็นเกียร์ธรรมดาหน้ายาวนะคะ เครื่อง 2.8 รถปีจด 2020 นะคะ ตอนนี้มีทยอยเข้ามาประมาณ 7 คันแล้วค่ะ อย่างคันนี้นะคะ คันนี้เลขไมล์ก็แสนนะคะ เราไปดูด้วยกัน เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 101,394 กิโลเมตรค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ เบาะเป็นแบบ 3 แถวนะคะ นับ 3 แถว 11 ที่นั่งรวมด้านหน้าด้วยค่ะ ยางคันนี้เป็นปี 24 นะคะ สัปดาห์ที่ 19 ปี 2024 เมื่อเช้าเซลเอ็มลงคลิปของตัว Mercedes-Benz GLC ราคาก็ตอนนี้โปรนะคะ 1,477,000 บาท เรามาต่อกันแถวนี้นะคะ แถวนี้จะเป็นรถ Toyota Vios เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ตัว Entry ปี 2022 ค่ะ จอดเรียงรายตรงนี้นะคะ ราคา 384,000 บาทค่ะ เลขไมล์หลักหมื่นนะคะ เริ่มต้นที่เซลเอ็มดูนะคะ 30,000 กว่า ราคาเดียวเลยนะคะ 384,000 บาท รถสวยๆเลย สวยเกือบทุกคันจริงๆ แค่มีริ้วรอยและสติกเกอร์ทั่วไปนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่รถรุ่นนี้นะคะ จะเป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ นี่นะคะ จอดเรียงรายตรงนี้เลย สวยก็เกือบทุกคันจริงๆค่ะ เป็นตัวปีจด 2020 นะคะ ตัวรถเป็นหน้าตัวนี้นะคะ หน้าล็อกโคหน้าหล่อแบบนี้เลย ยกสูงเครื่อง 2.4 เป็นตัว E plus มีกล้องหลังนะคะ เยอะมาก ราคาค่ะ ราคา 550,000 บาท 550,000 บาทนะคะ 550,000 บาท ลูกค้าสนใจมาชมกันก่อนได้นะคะ รถจอดสาขาบางนานะคะ ช่วงนี้ถ้าเป็นรถกลุ่มนี้จะจอดที่บางนา จะถ้าเป็นตัวเป็น Prerunner เป็นตัว Prerun เป็นตัวเตี้ยนะคะ ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้และแคปเกียร์ออโต้จะจอดที่สาขาเทพารักษ์อ่ะมาดูคันนี้นะคะเซมเบิกกุญแจคันนี้มา หน้าหล่อหน้า Rocco แบบนี้เลยค่ะ กระจกใสๆไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าโครเมียมหล่อๆแบบนี้เลย ภายในเขาเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้า เบาะไม่มีขาดดูแลรักษาดีมากเลยค่ะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 81,000 ค่ะ 81,781 กิโลเมตรนะคะ คันนี้ก็สวยไม่แพ้กันเลย สวยๆมีหลายคันเลยค่ะ จอดที่นี่ประมาณ 40 คันนะคะ ไม่มีสนิม liner ของโตโยต้านะคะ ด้านหลังไม่มีไฟแตะโอ้คันนี้เอาจริงแล้วแค่ลอกสติกเกอร์ สปารถ สปานะคะ ซักเบาะซักพรม โอ้สวยๆพร้อมส่งมอบเลย ได้สีเดิมๆเลยค่ะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 81,000 นะคะ แล้วก็กุญแจของเขาครบนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกัน ชมกันเรื่อยๆวันนี้เซลเอ็มอยู่ที่บางนานะคะ ลูกค้านัดดูรถได้เลยนะคะ อยากให้เขามาชมก่อน คันนี้ใช้ได้เลย 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ตัวเครื่อง 2.4 ตัวมิด ปี 2020 ยังมีอยู่นะคะ หน้าใหม่ หน้าหมูป่าแบบนี้ แต่นำเสนอคันนี้เลยนะคะ รุ่นนี้เยอะเลย 40 คันนะคะ เกือบ 40 คันที่สาขาบางนาไม่มีสนิมค่ะ คันนี้ยางดันลอปนะคะ สัปดาห์ที่ 10 ปี 2025 ยางเปลี่ยนแล้ว แทบทุกคันนะคะ รอยน้อย เพียงแค่ลอกสติกเกอร์ อย่างเดียวเลยถ้าเซลเอ็มว่านะคะ คือสีเดิมๆ รอยเล็กๆ น้อยๆ ทั่วไปเราขัด แต่ได้สีเดิมโรงงาน โอ้ คันนี้ก็สวยนะคะ มีรอยตรงนี้นิดหน่อยนะคะ นิดเดียวชิ้นเดียวค่ะ บังโคลนหน้าซ้าย คันนี้คานเดิมสวยนะคะ เม็ดอาร์ข้างหน้านี่ตรงนี้อยู่ครบ เดี๋ยวเซลเอ็มอัปเดตเรื่องเลขไมล์ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากให้เข้ามาชมก่อนราคานะคะ 550,000 บาท 550,000 บาทค่ะ อยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ อยากดูคันไหนได้เลยนะคะเซลเอ็มถ่ายให้ วันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ